เมื่อคืนเนี้ยผมได้บอกเออเซอร์ไพรส์ของพวกเราไปแล้วนะและคือว่าคนแบบคนกรี๊ดแบบคนกรี๊ดสนั่นฮอลเลยว่าวันที่สามวันที่สี่คือจะได้ดูอะไรกัน
ใช่วันที่สามที่สี่แต่เรายังไม่ระบุวันนะให้ให้มาดูกันนะคะเราก็จะมี
ใช่ ให้มาดูกัน
เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ใช้เหมือน ใช้เหมือน เอส ที เลยค่ะเช็คก่อน แม่ทีมยิ้มใหญ่ให้มุมกล้องดีค่ะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันกับกับลูกลูกแนทอีกทีครับ
ได้ครับผมเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เจอกันแล้วล่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้น้องมีไลฟ์สามนอก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็พรุ่งนี้มีไปหาน้อง
ใช่คิดถึงมาก
ไม่ไปไม่ได้ค่ะเมื่อคืนนี้อยู่สนามบินที่ฮ่องกงแม่ใหม่โทรตามนุทักตามแนททักตามนุ่นทักตามคือทุกคนทักตามหมดเลยพ่อถามว่ากลับยังลูกสาวคือสี่ห้าคนทักตามหมดเลยเลยบอกว่า
ไม่ก็คือพอพอเราเห็นหน้าเวทีบอกวันไหนมีใจมันแป้วๆเนาะใจมันแป้วๆมัน
นี่บอกบอกแม่ใหม่ว่าอะไรปะแม่แต่หนูลองคุยกับกัปตันก่อนนะว่าให้หนูโดดร่มลงตรงนั้นได้ไหมเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปลงกันนี่เอง
เนี่ยพอเนี่ยทุกคนพอยอดขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่หนึ่งเขาก็ตามใจทุกคนหมดแหละขอให้ทุกคนอ่ะอุดหนุนพี่หนึ่งเขาตามใจหมดทุกอย่างอยากได้อะไรเขาตามใจหมดแหละ
ขอบคุณนะคะ อยากได้อยากอยากเห็นน้องทำงานในมุมไหนบอกเลยก็ support ตามแบบตามวิถีของคนเป็นพี่อะค่ะมันมันเลยคำว่า เอฟ ซี แล้ว เป็นลูกสาวคนโตแม่ใหม่ไปแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ เพราะว่าบ้านนี้ต้องมีอักษรนอหมดเลย
มันเป็นของยายนางแล้วก็มาเป็นของแม่ใหม่ด้วย
บ้านนี้ต้องมีอักษรนอทั้งหมดนะครับ อันนี้มีต้องอักษรนอ
อ๋อ วันงานที่เล่นที่บ้านน่าจะมีตะป้อรับเชิญค่ะน่าจะมีตะป้อ
อ่าผมชอบมาก
โอ้ผมชอบมากครับ
ผมชอบมากตาป้อแป้เนี่ยคือชอบมาก
เพราะว่าแม่เขาอยากให้ตะป้อแม่ใหม่เขาอยากให้ตะป้อมาเล่นด้วย
ใช่ชอบชอบเอาจริงๆอยากจะหาทุกงานเลยแต่ว่าเขาอยู่เขตนู้นเขาน่าจะมาไม่ไหวตาป้ออ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยก็เลยดูว่าก็บอกแม่อยู่ว่าถ้าหนูอยากได้วันไหนหนูบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้พี่คุยให้
เดี๋ยวได้เลยแจ๋วเลย
ดีใจมากที่แม่หนึ่งไม่ทิ้งน้องหนูอะไม่ได้ทิ้งหนูไม่เคยทิ้งนุ่นเลยตั้งแต่รู้จักกันมาเนาะแต่ว่าหนูอะบางสิ่งบางอย่างหนูไม่จำเป็นจะต้องออกมานั่งโพสหรือนั่ง action ตลอดเวลาค่ะบางทีเรา support เราดูเราดูแลกันหลังบ้านเรา
ใช่
support กันหลังบ้านเราให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วกับกับแนทเนี้ยหนูก็ไม่ได้แบบว่าคือเราไม่ได้มานั่งแบบต้องมานั่งไลฟ์ขึ้นจอคุยกันตลอดหรือพูดถึงกันตลอดเวลาแต่หลังบ้านพวกหนูคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะบางทีคือบางทีนั่งนั่งดื่มนั่ง
ใช่
drink อยู่ด้วยกันเราก็ไม่ได้นั่งถ่ายคลิปลงอะไรเงี้ยคือมันเป็นสไตล์ชีวิตเราแบบชิลๆเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบติดคอนเทนต์กันขนาดนั้น เราไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์กันขนาดนั้นไม่ได้แบบมานั่งจับโทรศัพท์บางทีถ่ายกันไว้ตลกตลกยังไม่ลงกันเลยค่ะ
ใช่ ผมมีนะครับทุกคนถ้าทุกคนอยากเห็นนะผมมีนะ ถ้าถ้าทุกคนอยากเห็นคลิปที่ทุกคนไม่เคยเห็นอ่ะเอามาสามพันขวดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
แนทพี่เองนะแนท
อ๋อ
แนทพี่เอง
อ๋อโอเคพี่เองพี่เอง
แต่คือสิ่งที่อยากบอกเลยก็คือไลฟ์วันนี้เข้าไปดูไลฟ์แม่หมายแม่หมายก็บอกว่าเออน้องแนทโดนดราม่าตอนที่ร้องไห้หนูจะบอกแบบนี้เนาะความที่ว่าวันนั้นน่ะที่น้องร้องไห้อะด้วยความกดดันด้วยน้องก็ต้องกำกับด้วยและหลายอย่างที่น้องแบกรับน้องกับกับกำกับการแสดงแล้วการที่ซ้อมอ่ะมันมันมีเวลาซ้อมเพียงแค่หนึ่งวันหรือเรียกได้ว่ามันแทบจะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำในการซ้อมแล้วน้องก็มีความกดดันด้วยความว่าเออตอนที่เราซ้อมอ่ะหนูอยู่ในในในขั้นในในในช่วงที่น้องซ้อมเราก็รู้เลยว่า มันในตอนที่ซ้อมมันยังไม่ได้ smooth ขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำมันก็มีความวิตกกังวลแล้วเขาเองอ่ะก็จะต้อง
ใช่
จะต้องแบบมาแสดงด้วยกำกับด้วยแสดงด้วยมันหลายๆอย่างขนาดตัวเองออกก็ยังต้องร้องตัวเองออกเลยคือมันแบบมันหลายอย่างแล้วพอวันที่เขาทำออกมาแล้วมันสำเร็จแล้วมันจบแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าเออมันมันดีมากเขาก็มันเป็นน้ำตาของความภาคภูมิใจน้องไม่ได้แบบ น้องไม่ได้ดึงดราม่าเลยเลยนะลูกแนทเขาไม่ใช่เป็นคนร้องไห้ง่ายๆนะไม่ได้มานั่งร้องแบบทุกวี่ทุกวันนะแต่คือมันเป็นน้ำตาของความภาคภูมิใจที่เขาเออทำงานผลงานชิ้นแรกของเขาแล้วทำมันออกมาได้ดีหนูอยากให้ทุกคนเอ็นดูลูกแนทลูกแนทเป็นเด็กที่น่ารัก
ครับ
แนทกับหนูอะเขาจะมีความต่างกันหนูว่าเขาจะเป็นเด็กงอแงเขาจะแบบเขาจะงอแงมากๆเลยแต่ลูกแนทนะเขาจะเป็นคนแบบว่า อะไรก็ได้ยังไงก็ได้แต่ลูกลูกหนูเขาจะงอแงนิดหน่อย
ใช่แต่พี่หนึ่งก็จะรักนูมากกว่าหน่อยนึง
พี่ก็รักแน่
<laughs> แต่รักนูมากกว่าหน่อยนึงถูกต้องไหม
เจ เจ
ใช่ใช่ไหม
เจเราคนดีกันนะเจ
ใช่
เปิดตัว
ก็เนี่ยครับอย่างที่อย่างที่พี่หนึ่งบอกไปแล้วครับทุกคน
จริงๆจริงจริงๆสำหรับหนูอะหนูไม่ได้หนูไม่ได้หนูไม่ได้มองว่ามันเป็นการเปิดตัวนะแต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูรักและหนูก็ support หนูอะหนูหนูหนูรักและหนูก็ support เขาหนูอย่างอย่างอย่างน้องออยอะหลายๆคนก็ไม่มีใครไม่ได้รู้จักน้องออยแต่หนูจะบอกว่าน้องออยเป็นเด็กที่น่ารักและอยากให้คนได้ลองติดตามทำไมหนูถึงให้มาลัยน้องออยคู่กับน้องแนทอันนี้หนูให้ด้วยความที่หนูชอบค่ะแล้วจริงๆหนูทำอะไรให้หลายๆคนด้วยซ้ำแต่หลายคนไม่ได้เห็นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่แบบว่าทุกคนจะเห็นแค่นั้นเองเพราะด้วยระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดแต่คือที่หนูอ่ะอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามน้องออยเพราะน้องออยเป็นเป็นนางเอกลิเกที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยแต่หลายคนยังไม่เคยได้เห็นน้องเลยอยากให้หลายๆคนอ่ะได้ลองเห็นได้ลองติดตามน้องนะคะน้องเป็นเด็กน่ารักมากด้วยออยอ่ะคือเด็กน่ารักเลย
ใช่
ง่ายๆคือแบบไม่มีความ ไม่ซับซ้อนเด็กบ้านนี้ไม่ซับซ้อนออยน่ารักออยน่ารักมากค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ บ้านนี้ไม่
รักไม่รักรอดูวันเกิดแนทด้วยใช่ไหมคือน้องแนทให้แม่พูดบ้าง
<laughs>
ต้องบอกว่าแม่ให้แนทพูดบ้าง
ไม่นานนานนานๆเขาจะเข้ามาสักทีนึงทุกคนให้เขาพูดกันไปเยอะๆเพราะว่าแม่เขามีอะไรพูดเยอะ ใช่ปะล่ะเขาพูดชัดเจนที่สุดนะไม่มีใครที่จะพูดชัดเจนและละเอียดเท่ากับพี่หนึ่งอีกแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยคนเนี้ยพูดตรงประเด็นที่สุด
พี่สาวของน้อง
เออคือมันเป็นแบบคือจริงๆอะวันนั้นอะที่พูดกับกับแนทอะเนาะแล้วมันมีคนตัดคลิปไปลงอะที่เราพูดที่เราที่เราพูดจากความรู้สึกเราพูดว่าเนี่ยเราอยู่กันวันนี้เราอยู่กันด้วยความรักแล้วหนูว่าจะหนูจะทำดีพี่ก็ชมหนูผิดพลาดพี่ก็คอยปลอบใจมันมันไม่ได้คือมันเป็นคำพูดที่มันออกมาจากความรู้สึกเราจริงๆเราไม่ได้อยู่เราไม่ได้อยู่ด้วย
ใช่ใช่
เราจ้างงานน้องเพราะเราอยากให้แบรนด์หลายๆแบรนด์นะได้เห็นศักยภาพในการทำงานของน้องเราไม่ได้จ้างแบรนด์เพื่อหวังไม่ได้จ้างน้องทำงานเพื่อหวังยอดขายเราไม่ได้นั่ง fix นั่งสนใจว่าน้องจะไลฟ์วันไหนทำอะไรยังไงเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้มองแบบว่าน้องแบบเป็นแบบเป็นการตลาดอะไรเงี้ยคืออยากบอกว่าหลายๆแบรนด์ที่อยากจ้างน้องอ่ะพูดเลยนะว่าจ้างลูกแนทลูกนุลูกนุ่นเนี่ยสามคนนะคุ้มแน่นอนแล้วคิดดูดิว่าจ้างแนทแล้วแถมเจด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่แถมด้วยแถมด้วยนี่พรุ่งพรุ่งนี้
เจเจเดี๋ยวเจเดี๋ยวค่าตัวเดี๋ยวเราจ่ายกันต่างหากนะเจ
อ๋อ เพราะว่าเด็ดจ้างนะแถมเจนะเพราะว่าตอนนี้เจเป็นคนขับรถให้แนทนะเวลาไปงานเนี่ย
อยากให้นุ่นเล่นดำดงหนูก็จะบอกเลยว่าเดี๋ยวมีให้เห็นเดี๋ยวมีให้เห็น
ใช่
เดี๋ยวมีให้เห็นแต่ว่ายังไม่บอกว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแต่จะบอกแบบนี้ค่ะว่าหลายๆคนที่พูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่องอ่ะจริงๆอ่ะการที่การที่เราทำการแสดงอะค่ะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัยคืออะไรที่มันเดิมๆอะค่ะอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปดูแบบ
ใช่
สมมุติว่าเราไปดู ดูหนังดูซีรีส์เรื่องนึงแล้วเราก็รู้แล้วว่าอ๋อตอนจบมันจะเป็นแบบนี้คนก็ไม่อยากดูเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างอะไรกันบ้างเงี้ยอันนี้คืออยากให้ติดตามชมแต่ว่ามี